เออ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ขอโทษครับน้องครับถ่ายรูปครับ
เฮ้ยแก้ว
น้องครับถ่ายรูปไม่ได้ครับน้องครับ
เฮ้ยนี่โอ้โห
นี่พี่ประกาศควานช้างเนี่ย
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านวิทยวัฒน์มาทอง
เปล่านี่จังหวัดโคราช
จังหวัดนครราชสีมาท่านวิทยวัฒน์มาทอง คณะผู้บริหาร
ขอโทษครับท่านครับถ่ายรูปครับ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ครับผม
สำหรับวันนี้เป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้เออขอบคุณ ท่านผู้ที่มีส่วนร่วมในงานนี้นะ
เฮ้ยร้องไห้แล้ว
เฮ้ยอันดับแรกขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าก่อนที่ให้มาเกียรติให้เกียรติมางานวันนี้
ใครครับผู้ว่า
ท่านรองผู้ว่าวิทยวัฒน์มาทอง
โอ้โห
รองผู้ว่าราชการ
เป็นทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นยันบอกพอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
และผู้ว่า
สำหรับผู้ว่าก็มาครับท่านผู้ว่าสวาสลาวุฒิพรหมจิต
อ่า
ปรบมือหน่อยครับ
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไอ้ไอ้วุฒิไอ้
ผู้ว่าอากาศมาด้วยครับจตุรนต์อะไรวะ
เอาการการนี่
จตุรนต์ยิ้มสิริ
เอามาคุ้มครอง
เอามือหน่อยครับเอามาหิ้วกลับไปเราเมาเอามือครับ และขอกราบขอบพระคุณนักดนตรีทุกท่าน
เอางี้เอางี้ดีกว่าเราสัมภาษณ์กันเลยเริ่มจากคำถามแรกครับสวัสดีครับ
เฮ้ยตูนตูนเดี๋ยวตูน
ครับผม
ไม่ต้องขอขอให้เนี่ยประธานอ่ะเต้นเต้นสักทีเดี๋ยวเราเปิดเพลงให้ประธานเต้น
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์
เฮ้ยเต้นก่อนเดี๋ยวเพลงหมด
ให้เขาพูดก่อนว่าเขารู้สึกเออมีความอยากขอบคุณน้องๆยังไงที่ไปช่วยเออ
เอ๊ะขอโทษนะครับ คุณจิรศักดิ์โพชรัง
ครับไม่เป็นไรครับ
ผมอยาก
ขอบคุณกันมากก็ได้
อยากทราบว่าความรู้สึกตอนทำศิลปะนิพนธ์ที่แรกเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันคงไม่มีอะไรมันคงง่าย ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ตอนเริ่มเริ่มจากศึกษาข้อมูลแล้ว
เฮ้ยเราเราเป็นตัวแทนเขาต้องมายืนคู่เขาเออต้องสัมภาษณ์กับเขาด้วย เออ
ฟังเลย
ต้องไปสัมภาษณ์กับเขาด้วย
เยอะเยอะไป
เอาฟังนี่พี่ๆเขาจะกล่าวความรู้สึกว่า
ปลาใสก็ว่ากัน
ไอ้มาไอ้มึงเปิดไฟดิมันมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว follow จับให้หน่อย มันไม่ได้
เออเออมันไม่มี follow มันมองไม่เห็น
เดี๋ยววันนี้พี่ๆจะมากล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับศิลปะนิพนธ์ที่เขาได้จัดทำกันมาทั้งหมดนะครับว่าวันนี้เขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับศิลปะนิพนธ์แล้วเขาจะขอบคุณกับน้องๆที่ไปช่วยงานศิลปะนิพนธ์เขายังไงครับ ขอฝากเวทีนี้ไว้กับพี่จิรศักดิ์และพี่ปรีชาด้วยนะครับเชิญครับ นะครับอันดับแรกเล่าเล่าเล่าเลยตั้งแต่
เริ่มแรกก็รู้สึกว่ามันคงไม่มีปัญหาอะไร มันก็คงเปรียบกับเสมือนรายงานเล่มหนึ่งฮะ แต่เมื่อเราทำไปแล้วเราย่อมรู้สึกว่า
ไม่ต้องมี
มันมาเกิดความยากขึ้นมาเมื่อทันที ซึ่งความยากนั้นเราจะขออนุญาตให้ท่านปรีชาได้เป็นคนนำเรียนเกี่ยวกับความยากนะครับ
อ่าแล้วพูดถึงคนต่อเพลงให้เราหน่อย
เฮ้ยครับครับ ความรู้สึกของท่านนะครับเกี่ยวกับในการ นิพนธ์มีความรู้สึกอย่างไร ที่ท่านได้แสดงศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้นะครับครับ
ตลกกูตลกมันคือความยากนะครับที่ได้ตามเพลงเลยพวก
เฮ้ยเอ้าร้อย
ท่านคนที่ไหนครับท่านครับ
คนที่ชลบุรีครับ
ท่านมีความรู้สึกอย่างไร
โอ้ยออกกล้องทันทีทาแป้งให้หน้ามันขาวๆหน่อย
เกี่ยวกับการทำศิลปนิพนธ์
หน้ามันเล็บผมเลย
ไอ้เหี้ยเออแล้วนานออกทีวีทักที
ตอนแรกก็คือเออต่อเฮ้ยโอ้โหหัว
เอาฟังเขาฟังเขาฟังเขา
ฟังฟังเลยทุกคนฟัง
ต่อเออต่อเพลงก็อ๋อเพลงแรกก็ยังดีอยู่ เพลงที่สอง
ดูดูท่าดูท่าเลย
เพลงที่สองชัก error ครับเจอ error
เพลงที่สอง error ครับ
error เพลงที่สามนี่ไม่ได้
นักเฉยครับ
หยุดไปสักวันหนึ่งอ่าถึงไปต่อได้
จะไปต่อได้
เออก็ดีเรียกนิดหน่อยนะครับ
follow
มีความยากลำบากยังไงบ้างครับในการต่อเพลงครั้งนี้
อย่าเสือกครับผม
ผมเป็นครับพิธีกรหน้าไม่ขาวเลย
ผมเป็นคนขาว
โอเคโอเค
ผมเป็นคน แล้วไงต่อครับต่อจากนี้เรามาถามท่านจิรศักดิ์
โอ้ยขัน
ซึ่งท่านเป็นผู้บริหารงานในครั้งนี้นะครับครับว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ขาดคนนะเนี่ย
การทำศิลปะนิพนธ์ครั้งนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยท้อง
ต่อผมก็รู้สึกว่าก็เสร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี ก็รู้สึกว่าดีใจ แต่อันดับแรกมันก็มันก็ยากลำบาก
ไปแค่
ซึ่งมันก็
โดนโดน
มันไม่สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูด
ชนะหน่อยชนะ
เดี๋ยวเราขอทำการมอบสายสะพายนะครับเพื่อที่เป็นเกียรติแก่ท่านจิรศักดิ์โพธิราง
ขอเสียงดนตรีหน่อยครับ
ครับท่านครับ
ดาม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 
ต่อไปขอเชิญ
น้องๆให้อวยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
พงศกรสุทัศน์โต
อ่าเป็นนักดนตรีเป็นนักดนตรี
ให้เกียรตินะครับ มอบกรอบรูปนะครับ
ท่านท่านพงศกรท่านพงศกรหน้าไม่ขาวเลยอ่ะ
แท้
เอาไปแช่เย็นด้วย
โอ้ผมแม่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แช่เย็นไม่แช่เย็นก่อนแช่เย็นอ่าท่านท่านต่อไปท่านต่อไปท่านจะมามอบอะไรอีก
โอ้สองจาน
หมดหมดหน้าที่แล้วอย่าเสือกครับลงไปครับลงไปครับ
ครับ
ขอต่อไปขอเชิญใครครับ
ได้อ่าเชิญน้องๆขึ้นมาแสดงความยินดีกับพี่
ขอเชิญคนระนาดครับที่ให้เกียรติมา
มาผมแจกผู้โลให้ครับ
ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการทำศิลปะนิพนธ์
เดี๋ยวกูไปมอบโลให้พูดกันพูด
อ่าเขามีความยังไงภาคภูมิใจยังไงนะครับ มีการพัฒนาในรูปแบบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างไร
คุณปิ๊กครับ
เดี๋ยวมอบโล่ให้เสือ
ศิลปะ
สำหรับผมนะครับ อากาศเชียงใหม่ตอนนี้หนาวมาก
ครับ
ขอให้
ขอโทษครับ
รัฐบาลเข้า
หน้าให้ขาวเลยครับท่านผู้ชม
และเรื่องนโยบายว่าอย่างไรครับนะครับ
นโยบายคิดว่าผมไม่ชอบรัฐบาลครับ
คุณมีอคติกับรัฐบาลหรืออย่างไร
เพราะผมไม่ชอบรัฐบาลเพราะไม่มีงวดชนงวด
แล้วคุณชอบอะไรครับ
ชอบใต้ดินครับ
ท่านกวนส้นตีนผมนะครับ
คือหยอกหลอกเล่นๆเป็นอุปนิสัยที่ว่าอัธยาศัยดีครับ
ครับ กับอัธยาศัย
ก็อ่ะเข้าหลักการเลยแล้วกัน
อ่าอย่าหลักการมากครับ
ทำไมครับ
ผมเหม็นครับ
ว่า
พูดเบาๆครับ
มอบของที่ระลึกมอบของที่ระลึก
ก็การที่ไปศิลปนิพนธ์ครั้งนี้คือผมเป็นตัวแทนของนักดนตรีทุกๆคนที่ได้ไปกันได้ต่อเพลงได้ต่ออะไรคือยากลำบากมาก
ครับผม
มีความท้อแท้ใจอะไรหลาย ๆ อย่างที่ว่า
มือกูเลอะไอ้เหี้ย
ทำมาคิดว่ามันคงไม่ดี
น้ำตาไหลแล้วครับ
ไร
คือว่าเราทำมันได้ คือวันนี้ที่เรามานั่งกินอยู่ทุกวันนี้คือว่ามันคือความสำเร็จของรุ่นพี่เขา แล้วมันก็เป็นความสำเร็จของตัวเราที่ว่า
โล่มีไหมโล่มีไหมโล่โล่มี
เราได้มีความสามารถที่ไปยืนอยู่ณจุดนั้น
เดี๋ยวเอาโล่มามอบให้หน่อย
วันนี้วันนี้
ยาวแล้วครับหมดเวลาครับ
หมดเวลา
จากเสือครับใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้อันนี้มอบให้พิธีกรก่อนครับ
พี่แกถือครับ
ขอเชิญมอบให้กับพิธีกรอากูนี่ครับ
มอบให้พิธีกรครับ อันนี้นี่นี่นี่คน
กูเองนะครับ
มอบโล่หน่อยมอบโล่
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แล้วก็ของที่ระลึกนะฮะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้ปูผัดข้าวผัด
เป็น ของที่ระลึกจากสวนมหาโตเป็นผลไม้
ทั้งปีเลยครับ
ผลไม้จากทีมงานกันเลยครับผม
นี่นี่ขอโทษครับ
ถ่ายไม่ไปไม่ไป
ให้ปูผัดข้าวผัดแดกทั้งปีเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ดูคนซอเราเป็นไงวะเนี่ย
เฮ้ยมอบโล่ให้จานเสียศักดิ์หน่อย
ดูคนซอเราดิ
ขอบคุณมากครับสำหรับมะพร้าวนะครับเอาไปล้าง
ดูได้ดูได้
มอบโล่เฮ้ยเฮ้ย
หน้าพ่อคุณนะครับ
มอบให้นักดนตรีมอบให้นักดนตรีเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โดล่าคนบอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พิธีการมอบโล่
มอบให้นักดนตรีหน่อยมอบมอบมอบโล่ขอบคุณนักดนตรี
ต่อไป
อ้าวได้ได้ได้
เป็นการมอบ รางวัลนะครับโลก มอบให้กับนักดนตรีกิตติมศักดิ์
เราเราเราต้องทำให้ไม่เห็นก่อนพอเห็นแล้วปุ๊บแล้วตกใจเลย
ยังไงไหนลองดู
คดีนี้ คดีนี้มอบยังไงไปดู
ต้องต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าเขาเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยโอ้โห คุณหนักกันเนี่ย
เชิญครับเชิญครับผู้เชิญรางวัลครับก่อนที่จะมอบนะครับ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับคุณวิศวัตรวันนี้เรื่อง
มาถามส้นตีนอะไรครับ ถามคนนู้นครับถามคนนู้น
แต่ไอ้เหี้ย มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่จะมอบรางวัลให้กับน้องที่ไปร่วมแสดงในงานศิลปะนิพนธ์ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้ก็เตรียมโล่มามอบให้น้อง
โอ้โห
แต่ถามมากครับโล่มันหนักครับ
อันนี้ทำพิเศษเลยครับ
พิเศษนะครับโอ้
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับการมอบโล่เลยครับ
โอ้ยยังรักเทีย
แต่จริงๆเลย เหี้ยมันจะลูก
มาเสื้อกูเหี้ย น้องก็อาจจะตื้นตันได้นะครับ
อ่ะรับโล่หน่อยครับ
เราต้องขอไป
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะรับโล่อย่างเดียวท่านถือโล่ไว้ก่อนครับ ผมมีเครื่องทำความเย็นให้แบบฮิปาติ เอาเอาวางไว้
นี่ตาชี้
เอาวางไว้บนโล่อีกหนึ่งทีแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันก่อนนะครับ
ก่อนก่อน ก่อนที่จะรับของนะครับ
สัมภาษณ์เขา
ผมมีเครื่องมือทำธุรกิจเงิน
เครื่องมืออะไรครับ
ได้ไปแล้วรวยครับ
อะไรครับ
มอบให้กับท่าน เอาไว้ทำธุรกิจระหว่างรอการตีปี่พาทย์ครับ
อ๋อนี่ขำไม่เข้าใจใช่ไหมครับ
หนักที่หายเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมอบหน้าไม่ขาวเลย
มันแม่ยิ้มเลยแบบ
หนักที่หาย
ตอนนี้ขำที่ชอบใจ
ครับท่านครับ
หนักครับ อันนี้ฟันผมครับ
ครับ
ต่อไปนี้เป็น
ต่อไปนี้เป็น
การบรรเลง
ไม่ดีไม่เอาไม่ดี
อ่า ต่อไปนี้นะครับ
ครับผม
วี ซี ดี ของเราก็มีวางขายอยู่แล้วในทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะ
วีซีดีอะไรครับ
บริษัท
บริษัทอะไรครับ จี เอ็ม เอ็ม
จี เอ็ม เอ็ม ไอ้เหี้ยเด็กก็โดนค่าลิขสิทธิ์ บริษัท เอส ที Video นะครับที่เรามา
โอ้โหโดนหนักกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
ที่เรามาอัดกันที่นี่กรุงธนคอมเบกนะครับ
รางวัลป่ะ รางวัลป่ะ
ที่เรามาอัดกันที่นี่ เดินหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ
แต่ที่เจ็ดเมเจอร์
ไม่รู้ครับ เอางี้เราเข้าตลกเนื้อความเราจะเข้าไปมุกมุกมุกชุด เอาไปมุกชุดคือว่า
ครับ
แตะหัวบอก
หัว
แตะไหล่บอก
ไหล่
แตะตูดบอก
ตูด หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
แตะหัวแล้ว
โอ้
คุณต้องมีสติหน่อยหนึ่ง
ครับ
อ่ะเริ่มใหม่อันนี้คือ
หัว
อันนี้คืออันนี้คือ
ไหล่ ตูดหัวไหล่ตูด
อาหารว่างครับ
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวตูดหัว
เต้ผมมีลิเกมาเสนอหนึ่งชุดครับ
มีลิเกด้วย
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่า
โอเค
ลู
โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่า มา
มา
ตัวข้ามีนามตัวข้ามีชื่อว่าขะ
ไปซ้อม ไปซ้อมตรงนู้น
ไอ้พวกคนสองคนไม่ได้ซ้อมนะครับ
ตัวข้ามีชื่อว่าไข
ลู
จะไปตามแม่นางกุตุ
มา
เพื่อจะไปหาจะ
เด็ด
อ่ะเพราะจะ
เด็ด
มันไปรับตัวกุตุ
มา
ตัวข้าไข
รู
จะไปฆ่าจะ
เด็ด
จะ
ลู
จะ
ลู
จะ
เด็ด
จะเด็ด
ไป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 เดี๋ยวดูอับดุลกูอาเชิญนี่ครับ
ครับ
ผู้ใดมีของดีมีของขลังอย่าแกล้งกันนะครับ
แกล้งนะครับ
ต่อไปนี้เป็นการ
น้ำแข็งพอป่ะ
เล่นอับดุลนะครับ
หมดแล้วครับน้ำแข็ง
เอาไปเลยครับตอนนี้
ระหว่างรอกูเล่นจะแดก
ไม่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  ไม่ซื้อของให้เขาด้วยดิ
ต่อไปนี้เป็นการโชว์อับดุลนะครับทุกท่าน
ครับ
ท่านผู้ชมกรุณาจับตาชมให้ดีนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นการโชว์อับดุลครับ
ครับผม
มากูเจ๊งหมด
เอาเอาลองตรงครับ
ไม่ใช่ตัดผมเหี้ย
ดูดูต้องนั่งไหมครับ
ต้องนั่งไอ้เก้าอี้เก้าอี้หน่อยเก้าอี้
นั่งเก้าอี้ครับ
เชิญครับ
พลอยพลอยมึงถ่ายมึงถ่ายพลอย
เฮ้ยมึงดูหน้าตาเลยไอ้เหี้ย
ทำไมหันหน้าหาพ่อทำไม
โฟโล่จับเลย
กูอยู่นี่
อะไรเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวครับสนใจทางนู้นหน่อยครับ
สนใจอับดุลหน่อยครับท่านใดมีของดีมีของขลังอย่าแกล้งกันนะครับคนท้องคนแก่ชรามีของดีอย่าแกล้งกันนะครับ
เร็วๆครับปวดเยี่ยวแล้ว
นี่คือการโชว์อับดุล
จะเล่นเยี่ยอะไรปรึกษาเลยครับ
วันนี้เอาตรงอะไรดีครับพี่
เดี๋ยวครับผมถามนี่หน้าคนหรือหน้าปวกครับ
แม่ขัดมุกเรา
ครับเมียกูสวยกว่าเมียมึงอีกครับ
เมียกูต้องแก่ของเมียมึงครับ
ลองกันได้ครับเรื่องเมียอย่าพูด
เริ่มเริ่ม เอาความสงบผมจะท่องคาถา
ครับ การท่องคาถาของคุณเนี่ยเป็นการเสียเวลานะครับเยี่ยวจะแตกแล้วนะครับช่วงนี้ครับ ผมปวดเยี่ยวเล็กน้อย
ทำไมครับ เราขอท่องคาถาแบบรวบรัด
ไอ้ไอ้วะ
นะโม
ยังไม่ตัดสายอีกเหรอ
วันนี้เอาทรงอะไรครับท่าน
จะตัดศีรษะครับ ผมเอาลองทรงครับ
เอ้าผมเพียอับดุลเลย
เอ้ย
หญิงรู้จักรู้จักชายรู้จักรู้จักถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ตามมา
ตามไปแล้ว
ผู้หญิงที่ถือกล้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ของพวกนี้เป็นสิ่งที่มีที่มองไม่เห็นแต่ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับ อับดุลเลย
ไอ้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ผู้ชายที่ถือแก้วเหล้าอยู่นั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาละครับ
โอ้ย
ของที่ไม่น่าเชื่อกับเชื่อกันได้นะฮะ อับดุลเลย
ไอ้
พอยัง
พอแล้ว
เลิกครับ
อ้าวอ้าวไอ้สัตว์นึกว่าจะมีอะไรต่อ
ก็มึงบอกพอแล้ว
ยังไม่พอ
อ้าว เรียกวิญญาณอับดุลเข้ามาใหม่ อับดุลเลย
ไอ้
ไฟฉายที่ส่องอยู่นั่นเปิดหรือเปล่า
เปิดครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อจริงๆอับดุลเลย
พอเถอะเอ้ย
อับดุลเป็นผู้หญิงผู้ชาย
หมดแล้ว
อะไรหมดแล้ว
ครับ
อะไรหมด
หมดแล้วคือเยี่ยวที่มันอ่านไว้เมื่อกี้ไหลหมดแล้ว
ที่มึงนัดกับกูหมดแล้ว ครับ
เอาแล้วครับจบไปแล้ว
และแล้วก่อนที่จะรับการจบในสถานที่นี้
ครับผม
ขอเชิญรับฟัง
ผลงาน
ผลงานการเดี่ยวเพลงกล่าวใน ของอาจารย์
ปรีชา
ปรีชาไทย
ไทยพินิจเรียนเชิญครับท่าน
ศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด
ตายแล้วเหี้ยเป็นผี
สาขาดุริยางค์ไทยขอเชิญรับฟัง
เรียนเชิญอาจารย์ปรีชาครับ
ไม่ได้กูเลย
ขอเชิญรับฟังนะครับ
ใครก็ได้
ปรบมือครับ
ไม่ต้องแก่หน่อยเป็น สองพันหกร้อยเก้าสิบหกต้องแก่หน่อย
เฮ้ยเล่าเก่าเฮ้ยเดี๋ยวเล่ามึงเอาเข้าไปแล้ว
ช่วย ก่อนอื่นที่จะรับฟังขอเล่า
ประคองหน่อยประคองหน่อยจานแก่ๆแล้ว
เล่าประวัติอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ
เอาแบบสั้นๆ
เอาแก่ไม่เอาเมาเหล้าอาจารย์เอา
เอาเอาแบบเอาแบบสั้นๆนะครับอาจารย์ครับ ก่อนที่จะมา
เยี่ยมไปไหล
มาร่ำรวยถึงขนาด
โฟโล่โฟโล่จับหน้าอาจารย์หน่อย
เฮ้ยโฟโล่กูเอง
โฟโล่แม่งใส่โฟโล่เมาปะเนี่ย
ระวังจานระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อะไรครับ
พิธีกรแอบตดใส่หน้าครับ
มึงรู้ได้ไงครับกูกระมิบแล้วครับ
เดี๋ยวครับท่านผู้ฟังครับกรุณาเงียบสักหน่อยเพื่อให้พิธีกรได้กล่าวประวัติ
เมื่อก่อนนี้ขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกนะครับท่านอาจารย์
เป็นไงครับ ขายประดับยนต์
ผมถามจริงนะครับ
ครับ
หน้ามึงเหมือนผีจริงๆเลยครับ
เมื่อก่อนนี้เขาขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
นี่มองนานๆหน้าเหมือนกลบมากเลยนะครับ
อย่าเล่นมากครับคนดูครับเดี๋ยวตก
หักมุกกูจริงๆเลย รีบเลใหม่ได้ครับ
ไปครับ
เมื่อก่อนเขาขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกเดี๋ยวนี้
แล้วเป็นยังไงครับ
พัฒนาแล้วครับ
อ๋อพัฒนาไปขายพวงมาลัยที่โรงงาน
ไปขายอยู่สี่แยกแล้ว
มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
ไอ้บอส
เมื่อก่อนนี้มีจักรยานเก่าๆอยู่สองคัน
เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์สามคัน
เดี๋ยวนี้เดินแล้วครับ
เอาแล้วจักรยานไปไหนครับ
จักรยานขายแดกสีซอไม่พอแดกครับ
แต่ก่อนมาเดี๋ยว
นี้แต่ก่อนนี้เที่ยวคาราโอเกะสี่ขี่จักรยานไปครับ
ตอนใส่หมวกให้คุณ
แล้วเดี๋ยวนี้เที่ยวคาราโอเกะขี่รถยนต์ไปหรอครับ
เดินไปครับ เด็กๆในคาราโอเกะรู้จักเขาหมดดีนะครับ
เขามีตังค์เหรอครับ
เพราะว่าเขาเที่ยวทุกคืนครับ
ถึงป๊อก
แถมยังติดค่าติดค่านวดเขาอยู่นะครับ ไปจ่ายยังครับ
อาจารย์ครับ
ยังที่ไหนล่ะครับ ยืมตังกูจ่ายไปนะครับ
ถึงป๊อก
โอ้ยไม่ไม่พูดกันมาก
อาจารย์เนี่ย
มึงไม่ตบหัวอาจารย์ได้ยังไงอ่ะต่อไปเชิญรับฟังครับ
ถึงป๊อก
อาจารย์
เราใน
อาจารย์เยี่ยมรถพ่อแน่คืนเนี้ย
การเดี่ยวสอด้วง
ไปกลัวถือโป๊กที่อาจารย์ลืมแล้ว
เพลงกล่าวในเขานะครับ เราจะเดี่ยวตั้งแต่
กำในแถว
ชั้นมาสี่ชั้นสามชั้นสองชั้นชั้นเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูฟังได้ไหม
ฟังวันนี้แล้วพรุ่งนี้เช้ากลับมาฟังอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่จบนะครับ
นี่คือการเดี่ยวเพลงเก่าในนะครับ
ครับเกาข้างในพออย่าเกาข้างนอก
เอ่อเรียนเชิญน้องบอสขึ้นมาตีสองหน้าให้หน่อยครับ
ปรบมือครับ
ผมไม่ชอบตีสองหน้าครับ
อ่ะมึงไม่ชอบแล้วกูจะไปกันยังไงล่ะมึงก็ต้องชอบสิ
เล่นอะไรไม่เบื่อเลย
ผมอ๋อผมชอบตีครับ
ครับเชิญครับ
ตีกลองเหรอครับ
อ้าวแล้วมึงไม่มึงเชิญเก้าแล้วกูไปไงต่อเรา
ตีกลองเหรอครับ
ครับ
เชิญครับ
อ่าเชิญครับ
เชิญปรบมือหน่อยครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากองก่อนครับ
โปโลจับหน้าอาจารย์ด้วยครับ
หน้ากูนี่
แม่
โปโลจับหน้าอาจารย์ด้วยครับ
ใครถือโปโล่วะ
การเล่นการเล่นอะไรเนี่ยโลอ่ะ
เอาไปยิ้มทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเจอก็
เฮ้ยเขาโชว์
นั่งตี
เฮ้ยเฮ้ยมันบังโฟโล่
บางซอครับ
เอาเชิญครับขึ้นมาเลยครับ
ขอโทษครับมีชิงไหมครับบ้านมึง
อ่ะไม่มีครับ
ไม่มีอย่าตีแม่งเลยครับเล่นกันเลย
ของด้านน้ำแก่ตามด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ให้เดียว ดูเขาก่อน
อ๋อ ขยี้ให้เข้ากัน
ปามไอ้เหี้ย
เช็คอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์ไหวหรือเปล่า
อาจารย์ตั้งเสียงก่อนตั้งเสียง
ยิ้มหน่อยครับ
ครับ
ยังไม่ได้ อาจารย์นับเลขตามผมครับ
เดี๋ยวเช็คก่อนอาจารย์เช็ค
โอ้ยเหี้ย
นับเลขตามผมครับ
ครับกล้องไหนกล้อง
ใครลงเลขสิบโดนตีครับ
ครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าหกเจ็ด
แปด
เก้า
สิบเอ็ด เอาไม่ได้นะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดพ่อมึง ไม่มีครับไม่มี
เอาไปเอาไปตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
อาจารย์ตั้งใจ
เล่นหน่อยก็บอกว่าคำคำที่เป็นสิบให้พูดคำอื่น
เอออย่าพูดคำว่าสิบโดนตีเลยนะ
โดน คำว่า นี่พูดว่าอะไร
เทน
เทนแปลว่า
สิบ
โอ้เขียนได้ง่ายเลย
โดน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เก้าแล้วอะไร
เก้าแล้วอะไร
เก้าแล้วก็สิบสิโอ้โห
สิบ อย่าเสือกสอนอย่าเสือกสอน วัน
ทัดโดนเลย
two three four five six seven eight nine ten ten แปลว่า
สิบเอาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอาซองมาให้เขาแสดงว่าสติเขายังใช้ได้ดีอยู่
นี่ระวังขอโทษ
ทำไมครับ
sorry
อ๋อ
เดี๋ยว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 
มีเล่นมีเล่น
ก่อนก่อนที่จะแสดงซอกันถามหน่อยว่า
ว่า
คุณคิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้มั่ง
ผมก็เกลียดกับรัฐบาลเหลือเกิน
อย่าอย่าอย่ายุ่งเรื่องการเมืองดิเนี่ยช่วย
แล้วมันจะไปต่อยังไงล่ะครับ
ถามว่า
ครับ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ก็ ปลาอะไรวะ ปลาวาฬครับ
ผิดครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาวาฬชุบแป้งทอด
อ้าว
แล้วอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
ปลาวาฬชุบแป้งทอดใส่กระทะร้อน
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬ
ไม่มี
รถใส่กระทะทอดปลาวาฬ
ทีของกูเสือกตอบไม่มีไม่ได้เลยยังไง
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬ
รถบรรทุกกระทะ
ถูกครับ
ถูกครับ
อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะปลาวาฬ
ลานจอดรถบรรทุกกระทะ
ถูกครับ
ถูกเหรอถูกเหรอ
อะไรกว่ายานจอดรถบรรทุกปลาวาฬ
ค่อยๆพูด
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถปลาวาฬ
ผ้าคลุมลาน
ถูกครับ
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมลาน
ไม่มี
ถูกครับ
ไปไอ้เหี้ยมุกรอแขกเลยไป
ไม่ได้ดูเดี่ยวไหมเนี่ย
เขาจะปักกาวในกัน
ผมจะดูการเดี่ยวซอด้วงนะครับวันนี้จะได้ไป
อ้าวอาจารย์หลับแล้วครับ
ไปลงแล้ว
ว้าว
เอามาดูด้วยครับมาดูด้วยครับ
โอ้ยปวดหัว
เชิญฟัง
เตรียมตัวเชิญรับฟังนะครับ
เชิญฟังให้เพราะครับ
เดี่ยวซอด้วง
เพลง
กล่าวในเถา
รับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยครับ
โอ้โหเพราะมากเลยนะ
เป็นบทเพลงที่บอกถึงจิตวิญญาณ ฟังแล้วบาดลึกเข้าไปในหัวใจ เรื่องดนตรีไทยแทบจะเกิดออกมา ฟังแล้ว มันนึกเหิม
อาอยากรักแม่ไม้
ไอ้ยาเอ๊ะเอ๊ะ
ใจ คนดี เด็กเด็กตัวก็พี่ไม่ตายจะรอจะรอจะตัวใจเธอก็เธอไม่หาจะแต่แต่มาร้องแม่ตาแม่มา
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
ไม้กาวในเหี้ยอะไรเกี่ยวกับรักแม่ไม้เนี่ย
อินครับอินครับอินอารมณ์ไปกับเพลง
อ๋อ ผมฟังผลงานเพลงลูกทุ่งสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับจากอาจารย์ปรีชาไทยพินิจ เทียบเสียงก่อนเทียบเสียงก่อน ตอนตอนตอน
เราได้สูงนะ
ตอน ตอน
อ่า
อ่ะให้ได้
จะได้
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงครับจากอาจารย์ปรีชาไทยพินิจ พร้อมกับนักร้องกิตติมศักดิ์
เอฟเฟกต์อย่าเล่นมากครับ อาจารย์ก็มองไม่เห็นครับ
พร้อมกับนักร้องกิตติมศักดิ์จากคุณสราวุธพรหมจิต
ขอเชิญมาขับร้องเพลงดนตรีไทย
จาก
ขอเพลงหุ่นกระบอก
จากวง อี ซี ซี นะฮะเจ้าของผลงานเพลงหยุด
อี ซี ซี แปลว่า
อี ซี ยู ครับ ขอโทษครับทุกท่าน ม้วนนี้ก่อได้ก่อครับ
มีการนัดแนะกันนะครับเพลงครับ
วอมวอมถ่ายให้หน่อยดิจะไปห้องน้ำอ่ะ
น่า
ถือเฉยๆป่ะ
ถือเออถือเฉยๆอย่าไปโดนอันนี้นะถ้าโดนถ้าโดนอันนี้เดี๋ยวมันต้องเริ่มใหม่
เริ่มเลยครับอ่าครับ
นี่เพลงหยุดนะฮะ จากผลงานเพลง Groove Rider ขับร้องโดยคุณสลาวุธ
เฮ้ย
เอ้า
ฉันฝืนยิ้มรำพัน
เฮ้ เฮ้
หัวเราะรำพัน แต่เธอแต่
อายคนร้องอีกครับ
มา นกจากเธอนั้น
และฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่ามานานแต่แค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจจะอยู่กับเธอคนเดียวโอ้โอ้โอ้หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าจะดีกันแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจจะอยู่กับเธอคนเดียวตาตาตาแต่
คิ้วผมยิ้ม
ไม่ไหวครับ รอท่านผู้ชมครับ ชีวิตในตอนนี้เราจะมาตามติดชีวิตคุณวิทยวัฒน์มาทองและพิธีกรของเราตอนนี้ไปอยู่ไหน เชิญตามมาครับ
เฮ้ยมันมืดอะตรงนั้นน่ะไม่เห็น
มา follow follow
เฮ้ย follow
follow follow
follow จำหน่อยครับ คุณวิทยวัฒน์กำลังเสียวซ่านในการเยี่ยวของเขานะฮะ
เสียวซ่าน
วันนี้มาขอสัมภาษณ์พี่ๆศิลปนิพนธ์ปีสี่นะฮะจากพี่จิรศักดิ์โพชลังนะฮะเสร็จสิ้นงานนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
นี่ไงนี่นี่นี่
รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง
follow follow
บรรยายไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า อืมมันจะออกยังไงไม่รู้ มาเอื้ออมครับ
อ๋อครับขอบคุณพี่จิรศักดิ์โพชลังมากครับ ครับสำหรับบุคคลต่อไปนะครับคงจะพ้นใครไม่ได้นอกจาก คุณปรีชาไทยพินิจนะฮะพี่ศิลปินคนคนคนต่อมานะฮะขอทราบความรู้สึกนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นงานแล้วไปมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
follow follow
รู้สึกว่าปวดหัวมากเลยครับ
เฮ้ย follow เฮ้ยตรงนี้
ไอ้มันฉายแล้ว
เออ
ปวดหางมากเลย
ตัวขำพ่อมึง
เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชม
นั่งเถอะนั่งเถอะ
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากสัมภาษณ์พี่ๆไปเรามาพบกับลีลาการเต้นของพี่ๆกันนะ
Follow follow
ขอเชิญพี่พี่ปีสี่ขึ้นบนเวทีด้านบนเลยนะฮะเชิญครับเชิญครับพี่พี่ปีสี่นะฮะเร็วไปไปสองตัวเลย ไปเร็วไอ้เลิฟไอ้น้องบอสอะไรวะน้องบอสดูแลเรื่องเครื่องแต่งหน้าหน่อย
อ่ะเรียงลำดับชั้นปีครับปีสี่เริ่มก่อนปีสี่เริ่มก่อนนะครับขอเชิญที่ปีสี่เริ่มก่อนนะครับใครรู้ตัวว่าอยู่ปีสี่ขึ้นไปบนที่เบื้องบนครับเชิญครับ
มาเดี๋ยวถ่ายเอง
ไปปีสี่ครับ ปีสี่มาเร็วๆครับอย่าช้าครับ ไปเร็วๆเดี๋ยวต่อไปจะเป็นปีสามนะครับ เร็วๆเร็วๆ เอา จ้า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  เร็ว
เดี๋ยวแต่คนเดียวนะ
ๆอ่ะให้ปีสี่ก่อนเร็ว
ตัวกันแต่งตัวกันนะ
ฮึบจ้าจ้าจ้า
ตัวไหนเออ
เอาเร็ว
เพลงบอลรอบปีสามปี
ปีสามปีสามเชิญขึ้นเวทีเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ปีสาม เร็วเร็ว
คนละเพลงเนี่ยคนละเพลงคนละเพลง
ปีสามปีสาม
คนละเพลงเนี่ยคนละเพลง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวสนุก
เพลงเดียวเลยเพลงเดียว
เอา เฮ้ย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 
ไอ้ฮาเลมเช็ดฮาเลมเช็ด
เอาเอ้ย เอาเขาทำไปแล้ว
พลวัตพลวัต
เร็วเร็ว เฮ้ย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 
อ้าวพี่สอง
ปีสองครับปีสอง
ปีสองครับน้องๆปีสอง
ตาม step นะ step โปงลาง
ไอ้ที่ไหนวะ
มามาถ่ายให้
เฮ้ยแต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อยปีสอง